โปรดี โปรเด็ด โปรสุดคุ้ม กลับมาอีกแล้วจ้า เมื่อคุณซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าแบรนด์สเต็ดเลอร์ทุกรุ่น ครบ 2,500 บาท ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ได้ หรือคละรุ่นก็ได้ รับฟรีทันที ร่มพับ 3 ตอน น้ำหนักเบา กันแดด กันฝน จำนวน 1 คันค่ะ จำกัดของแถมร้านค้าละ 3 ชุดเท่านั้น ของแถมมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย ยังค่ะ ยังไม่พอ ยังสามารถรวมบิลได้ภายใน 1 วันอีกด้วยค่ะ ย้ำค่ะ ของแถมมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย อย่าพลาดกันนะ สำหรับสัปดาห์หน้า จะมีโปรดีๆ โปรเด็ดๆ อะไรมาฝากนั้น กดติดตามเพจเราไว้เลยค่ะ สินค้าดีๆ มีที่นี่ ที่เรา ยงเจริญ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย